สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ที่บริเวณเต็นท์กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ภายในบริเวณงานทุ่งศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นายกอบเกียรติ กาญจนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดอุดรธานี ประจำปี 2556 โดยมีนายณรงค์ คงคำ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สมาคมชมรมคนพิการ ศูนย์เรียนรู้และพัฒนาคนพิการ กลุ่มคนพิการและผู้ดูแลร่วมกิจกรรมกว่า 300 คนร่วมงานในครั้งนี้ ทั้งนี้สืบเนื่องจากองค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล โดยในปี 2556 ได้กำหนดประเด็นหลักคือ ขจัดอุปสรรค เปิดประตูก้าวสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขสำหรับทุกคน และกำหนดห้วงเวลาในการจัดกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 3 มกราคม 2557 เพื่อส่งเสริมให้คนพิการ ชมรม สมาคม ได้แสดงศักยภาพและความสามารถในการพัฒนางานคนพิการ ก่อให้เกิดขวัญกำลังใจในกลุ่มคนพิการ มีความสนุกสนานและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยจังหวัดอุดรธานีได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดกิจกรรมงานวันคนพิการขึ้น โดยมีกิจกรรมที่สำคัญอาทิ การมอบรางวัลประกาศเกียรติคุณยกย่องบุคคล องค์กร ที่ให้การสนับสนุนงานด้านคนพิการในระดับจังหวัด การบรรยายและจัดนิทรรศการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิตามกฎหมายของคนพิการ การแสดงผลงานกิจกรรมด้านคนพิการ การเสวนาวิชาการ การจัดบริการสำหรับคนพิการ การแสดงความจงรักภักดี เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 86 พรรษา การรับบริจาคของขวัญของรางวัล การจัดแสดงบนเวทีเพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับประชาชนและผู้สนใจ ที่เดินทางมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว